ตอนนี้เราอยู่ที่ Wonder Film นะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูสินค้าตัวใหม่นะจาก Wonder Film ครับ นี่คือ Smart Film นะครับ สามารถที่จะ apply ได้กับตัวอาคารแล้วก็ตัวรถด้วย เดี๋ยวจะพาดูกันว่าถ้าเกิดเรา apply กับตัวรถจะเป็นยังไง จอดรอเราอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ รถตู้ที่เราจะพาไปดูกันความเจ๋งของ Smart Film เนี่ยนอกจากจะติดตัวอาคารได้แล้วเนี่ยสามารถที่จะติดกับตัวรถได้ด้วยนะครับ ทาง Wonder Film เนี่ยนอกจากเขาจะรับติดตั้งตัว Smart Film แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติด partition แบบนี้กั้นระหว่างคนขับนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนกลางในรถตู้ต่างๆ ได้ด้วยนะ อย่างในอัลพาร์ดคันนี้เนี่ยเขาติดตั้งมาเนียนจริงๆ แล้วก็บางมากๆเลยนะครับทำให้space การนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ได้แบบแตกต่างอะไรจากตอนที่ไม่ได้ติด partition เลย อันนี้คือความเจ๋งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในเนี่ยพอติดตั้งตัว Smart Film ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ประโยชน์ของการที่ติด partition แบบนี้ แล้วก็ตัวฟิล์มแบบ Smart Film แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราประชุมงานด้านหลังตรงนี้มันก็ให้ความเป็นส่วนตัวในกรณีที่แบบต้องคุยเรื่อง confidential บริษัทอย่างเงี้ยต้องสนทนากับคู่ค้าหรือว่าคนภายในองค์กรแล้วไม่อยากให้คนขับเนี่ยต้องมานั่งฟังเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะติด partition แล้วก็ติดตัว Smart Film นะครับแบบนี้นะครับนี่ครับกดเปิดปิดได้จากตัวรีโมทอันนี้นะครับเจ๋งมากๆเลย แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดกระจกตรงนี้ได้ด้วยนะ ในกรณีที่ต้องแบบคุยกับคนขับว่าจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเปิดกระจกได้ แล้วก็ปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับนี่เจ๋งมากๆเลย เราเห็นแล้วเราว้าวเลยนะเนี่ยแบบเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอะเวลาเราต้องอ่านสคริปต์ทำสคริปต์ด้านหลังเนี่ยไม่อยากแบบให้คนขับมากวนหรือว่าต้องการความเป็น private ส่วนตัวจริงๆอันนี้โอ้โหถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ เมื่อเราปรับเป็นตัวฟิล์มใสแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันใสจริงไหมใสเหมือนกระจกไหมจริงๆถ้าเกิดเรามองจริงๆมันจะมีความฝ้าแบบบางๆแบบนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบรบกวนทัศนวิสัยในการใช้งานอะไรเลย คือสินรู้สึกว่ามันก็โอเคเลยนะครับ แล้วตัวอายุการใช้งานของเขาเนี่ยทาง Wonder Film เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะมีอายุการใช้งานเนี่ยนานถึง8ถึง10 ปีเลยนะโอ้โหนานมากๆเลยนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยใช้กับอะแดปเตอร์ 40 โวลต์นะครับ กินไฟต่ำมากจ้ำกับตัวระบบไฟ direct ไปเลยนะ ไม่ได้แบบเป็นปลั๊กเสียบบุหรี่อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เขาจ้ำไปกับตัวระบบไฟของตัวรถเลย แล้วก็ไม่ได้รบกวนเรื่องระบบไฟของตัวรถนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ของตัวรถเนี่ยก็อันเนี้ยทาง Wonder Film คือการันตีเลยว่าไม่รบกวนกับระบบไฟอะไรแต่อย่างใดแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นความเจ๋งของตัวฟิล์มของเขานะครับ ประกันตัวฟิล์มเนี่ยทาง Wonder Film เนี่ยมีให้กับลูกค้านะครับ 18 เดือนนะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ยทาง Wonder Film บอกมานะ บอกว่าสามารถใช้งานได้นานถึง 80,000 ชั่วโมง หรือ 8-10 ปีเลย ถือว่าเป็นอายุการใช้งานที่นานมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะ เอารถเข้ามาแบบทำ complete package แบบนี้ก็สามารถติดต่อทาง Wonder Film ได้ หรือใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย Smart Film ของ Wonder Film นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อกับทาง Wonder Film ได้ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ Smart Film แบบนี้ไปติดตั้งในตัวรถที่คุณจะต้องเข้าไปนั่งทำงานแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของอาคารกันบ้างนะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ฉันอยากได้ฟิล์มแบบนี้เนี่ยไปติดในตัวอาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมนะครับ sexy bathroom หรือว่าต้องการติดผนังที่เป็นกระจกด้านนอกอาคารนะ สามารถที่จะเปิดปิดแบบ Privacy ส่วนตัวแบบนี้ได้นะ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน เมื่อเราติดในตัวอาคารเนี่ยเราก็สามารถที่จะ operate function นะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวของการอยู่อาศัย หรือว่าการทำงานได้แบบดีมากๆนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยสามารถกัน UV ได้ถึง 99% กัน IR ได้ถึง 84%ด้วยนะ ในกรณีที่ปิดทึบแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีแสง UV สามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไปในตัวอาคารได้นะ แล้วก็พวกรังสี IR ต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไปในตัวอาคารได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์เลยนะครับสำหรับตัว Smart Film นะ และที่เจ๋งไปกว่านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดเปิดปิดนะครับตัวฟิล์มเนี่ยว่าให้ใสนะหรือว่าจะให้โปร่งแสงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะ นี่นะครับ ก็จะใสแบบนี้เลย ก็จะเห็นว่าภายในตัวอาคารเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่นะ ในกรณีที่แบบว่าเป็นห้องประชุมใช่ป่ะ หรือว่าเป็นห้องผู้บริหารนะ ต้องการเห็นลูกน้องนะครับ ว่ากำลังทำงานกันอยู่ไหม กิจกรรมภายนอกเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถที่จะเปิดดูแบบนี้ได้นะครับ สมมติว่าเราต้องการกดปิดนะครับ กดปิดปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไม่เห็นภายในแล้วนะครับ หรือว่ากดเปิดอยากเห็นว่ากิจกรรมภายในเขาทำอะไรอยู่นะครับ กดเปิดเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ติดแบบนี้เลย ซึ่งหลักการทำงานของตัว Smart Film เนี่ยจะมี crystal liquid นะครับ แฝงตัวอยู่ตรงกลางระหว่างตัวฟิล์มนะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะทำงานกับตัวประจุไฟฟ้านะ ทาง Wonder Film เนี่ยนะครับบอกมานะบอกว่าการกินไฟของตัวฟิล์มเนี่ยกินไฟแค่ 4.1 บาทนะต่อ 1 ตารางเมตรต่อเดือนเท่านั้นเองนะถือว่าเป็นการกินไฟที่น้อยมากๆ เทียบเท่ากับหลอด LED เล็กๆ แค่หลอดนิดเดียวเองเท่านั้นเอง แทบจะไม่ได้เอฟเฟกอะไรกับค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทเลย ตัว Smart Film เนี่ยนะครับสามารถที่จะติดตั้งได้กับตัวกระจกบานเดิมเลย ไม่ต้องไป modify อะไรทั้งนั้นนะครับ ใครที่มีพื้นที่นะครับสามารถที่จะให้ Wonder Film เนี่ยเข้าไปประเมินราคาได้ด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายการติดตั้งเนี่ยเท่าไหร่ แล้วต้องใช้พื้นที่ตัวฟิล์มแค่ไหนนะครับทาง Wonder Film เนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการตัดตัวฟิล์มเนี่ยอย่างทันสมัยครับแล้วก็งานเนี่ยเรียบร้อยมากๆครับซึ่งค่าความใสของตัวฟิล์มเนี่ยเมื่อเรากดเปิดประจุแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 84% นะครับก็ถือว่าเคลียร์แบบระดับที่เรียกว่าใช้ได้เลยครับนอกจากตัว Smart Film เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับก็สามารถมีฟังก์ชันนี้ฉายโปรเจคเตอร์นะครับ present งานนะ present การประชุมเนี่ยสามารถที่ทำได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลย โดยที่เอาโปรเจคเตอร์ไว้ด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ฉายเข้ามาที่ตัวกระจกเลยเนี่ย คือความคมชัดของเขาอะมันสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะใช้ฟังก์ชัน Entertainment ต่างๆ ดูหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เหมือนกันนะในกรณีที่แบบว่าต้องการ save พื้นที่จริงๆ ลดการใช้อุปกรณ์ในการประชุมตรงนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะใช้แทนการติดตั้งม่านหรือว่ามู่ลี่ก็ได้นะในกรณีที่แบบเพื่อนๆแพ้ฝุ่นนะครับหรือว่าลูกๆเนี่ยใช้งานกันเนี่ยโอ้โหแล้วแบบว่ารกนะแบบว่าม่านเนี่ยมันต้องหนาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเบื่อที่จะทำความสะอาดมู่ลี่เบื่อที่จะทำความสะอาดผ้าม่านอย่างเงี้ยนะครับ Smart Film แบบนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นของตัว Smart Film นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9,800 บาทต่อ 1 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะเดี๋ยวทาง Wonder Film เนี่ยจะมีช่างนะครับเข้าไปประเมินหน้างานว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่ wiring สายไฟยังไงแล้วก็กินไฟน้อยมากๆอันนี้ทาง Wonder Film ย้ำมาอีกทีหนึ่งนะว่าไม่ต้องกลัวเลยนะว่ามันจะกินไฟเยอะนะครับกินไฟเป็นแค่หลอด LED เล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจ Smart Film แบบนี้นะครับติดตั้งในตัวรถยนต์นะครับหรือว่าติดตั้งในตัวอาคารแบบนี้นะครับเข้ามาติดต่อนะครับที่เพจของ Wonder Film ได้เดี๋ยวสินจะใส่รายละเอียดการติดต่อไว้ให้ใต้ description ครับ